สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านวันนี้กลับมาพบกันเช่น
วันที่ 25
2024 วันนี้ผมมีข่าวหลายประเด็นครับจะมารายงานให้พี่น้องทุกท่าน ได้รับฟังกันนะครับวันนี้สถานการณ์การสู้รบในพม่านะครับก็ยังมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่อง เรามาลงสถานการณ์การสู้รบในพื้นที่รัฐกสิณนะครับวันนี้กองทัพกสิณ KIA และกองกำลัง PDF นะครับกำลังพล100 นายนะครับได้เข้าปิดล้อมโจมตีอย่างหนัก ฐานทัพของทหารพม่านะครับคำยาที่121นะครับที่ตั้งฐานทัพอยู่ในพื้นที่เมืองแมนซี กองทัพกสิณ KIA และกองกำลัง PDF นะครับได้เข้าปิดล้อมโจมตีอย่างหนักนะครับฐานทัพของทหารพม่า คำยาที่121กองทัพกสิณ KIA และกองกำลัง PDF นะครับเลยเข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนัก 2 วันติดต่อกันนะครับการปะทะกันได้เริ่มขึ้นตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับเมื่อเวลา 15 นาฬิกานะครับกองทัพกสิณ KIA กองกำลัง PDF กำลังพล100 นายนะครับได้เข้ามาเปิดฉากยิงถล่มฐานทัพของทหารพม่า ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ ขณะเดียวกันทหารพม่าก็เลยยิงตอบโต้กองกำลัง PDF เช่นกันนะครับทำให้มีการปะทะกันอย่างหนักตลอดทั้งคืนนะครับในพื้นที่เมืองแมนซี กองทัพกสิณ KIA และกองกำลัง PDF นะครับมีการปิดเส้นทางเอาไว้ทุกเส้นทางนะครับ ทำให้ทหารพม่าไม่สามารถที่จะเสริมกองกำลังและขนเสบียงอาหารเข้ามาสมทบในพื้นที่เมืองแมนซีได้ กองทัพกสิณ KIA และกองกำลัง PDF มีกำลังพลมากกว่านะครับเลยเข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนัก ทุกทิศทุกทางในพื้นที่เมืองแมนซี ขณะเดียวกันทหารพม่าคำยาที่121นะครับมีกำลังพล40 นายนะครับมีกำลังพลน้อยกว่า ถูกกองทัพกสิณ KIA และกองกำลัง PDF นะครับเลยเข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนักนะครับโจมตีด้วยปืนกล RPG ปืนใหญ่นะครับอาวุธประจำกายอีกหลายชนิดนะครับเลยเข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนัก ทหารพม่าสู้ไม่ไหวนะครับเนื่องจากมีกำลังพลน้อยกว่านะครับถูกกองทัพกสิณ KIA กองกำลัง PDF นะครับเลยปิดเส้นทางเอาไว้ทุกเส้นทางนะครับทหารพม่าไม่มีกองกำลังที่จะเข้ามาสมทบในพื้นที่ลานหน้านะครับส่งผลให้ทหารพม่า ที่อยู่ในพื้นที่เมืองแมนซีต้องถอนกำลังออกจากพื้นที่ไป จะได้มีการปะทะกันอย่างหนัก 2 วันติดต่อกัน ช่วงบ่ายของวันนี้นะครับเมื่อเวลา 15:30 น.นะครับทหารพม่าไล่ถอนกำลังออกจากพื้นที่ไปในพื้นที่เมืองแมนซีรัฐกสิณ หลังจากได้เสียงปืนสงบลงนะครับทหารพม่าไม่ได้ยิงตอบโต้กองกำลัง PDF แต่อย่างใดนะครับกองทัพกสิณ KIA กองกำลัง PDF ได้เข้ายึดพื้นที่ในเมืองแมนซีรัฐกสิณ กองทัพกสิณ KIA และกองกำลัง PDF นะครับเลยพบศพทหารพม่าเลยเสียชีวิต 13 รายนะครับเลยรับบาดเจ็บ 10 กว่ารายนะครับหลังจากได้มีการปะทะกันอย่างหนัก 2 วันติดต่อกัน ทางฝั่งของกองทัพกสิน KIA และกองกำลัง PDF นะครับมีผู้ได้รับบาดเจ็บ3รายนะครับไม่มีผู้เสียชีวิต แต่อย่างใดนะครับเนื่องจากเป็นกองกำลังเจ้าถิ่น ชำนาญการสู้รบมากกว่า วันนี้ก็ประสบความสำเร็จนะครับสามารถยึดฐานทัพของทหารพม่า คำยาที่121นะครับที่ตั้งอยู่ในพื้นที่เมืองแมนซี กองทัพกสิน KIA และกองกำลัง PDF นะครับยังสามารถยึดกระสุนปืนอาวุธปืนของทหารพม่าเอาไว้ได้จำนวนหนึ่งนะครับหลังจากที่ทหารพม่าได้ถอนกำลังออกจากพื้นที่ไป นี่ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดนะครับกองทัพกสิน KIA ก็กำลัง PDF นะครับก็ออกตามไล่ด้าเข้ายึดฐานทัพของทหารพม่าอย่างต่อเนื่องในพื้นที่รัฐกสิน นะครับเรามาโลข่าวที่2กันต่อนะครับมาโลสถานการณ์การสู้รบในพื้นที่เมืองเยซาโกเขตภูมิภาค ช่วงบ่ายของวันนี้นะครับเมื่อเวลา 13 นาฬิกานะครับกองกำลัง PDF กำลังพล 50 นายนะครับได้เข้าปิดล้อมโจมตีอย่างหนักฐานทัพของทหารพม่านะครับที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ กองกำลัง PDF นะครับได้โจมตีด้วยปืนใหญ่นะครับ RPG อาวุธประจำกายอีกหลายชนิดนะครับได้เข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนักในพื้นที่เมืองเยซาโก ขณะเดียวกันกองกำลัง PDF ยังได้ใช้โดรนเข้าโจมตีทางอากาศอีกทางหนึ่งนะครับทหารพม่าถูกโจมตีอย่างหนักนะครับโจมตีทางอากาศและโจมตีทางภาคพื้นดิน ในเวลาต่อมาทหารพม่าก็ได้ยิงตอบโต้กองกำลัง PDF เช่นกันนะครับทหารพม่าได้ใช้ปืนใหญ่นะครับยิงถล่มกองกำลัง PDF เช่นกันทำให้มีการปะทะกันอย่างหนักในพื้นที่เมืองเยซาโก กองกำลัง PDF มีกำลังพลมากกว่านะครับเลยเข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนักทุกทิศทุกทาง ขณะเดียวกันกองกำลัง PDF ยังได้ใช้โดรนเข้าทิ้งระเบิดอย่างหนักเช่นกันนะครับฐานทัพของทหารพม่าที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ ทหารพม่าคำยาที่120นะครับมีกำลังพลน้อยกว่านะครับซึ่งเป็นฐานทัพเคลื่อนที่เร็วฐานพม่ามีกำลังพลประมาณ20กว่านายนะครับไม่สามารถที่จะต้านทาน กองกำลัง PDF เอาไว้ได้นะครับปัจจุบันที่ถูกกองกำลัง PDF ไล่เข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนักในพื้นที่เมืองเยซาโก หลังจากที่มีการปะทะกัน30 นาทีนะครับทหารพม่าสู้ไม่ไหวนะครับเนื่องจากมีกำลังพลน้อยกว่า ทหารพม่าไล่ถอนกำลังออกจากพื้นที่ไปนะครับหลังจากที่ถูกกองกำลัง PDF ไล่เข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนักในพื้นที่เมืองเยซาโก หลังจากที่เสียงปืนสงบลงนะครับทางกองกำลัง PDF ก็ได้เข้ายึดพื้นที่นะครับได้พบศพทหารพม่า ได้เสียชีวิต5รายได้รับบาดเจ็บ6รายนะครับหลังจากที่มีการปะทะกัน30 นาทีนะครับในพื้นที่เมืองเยซาโก ทางฝั่งของกองกำลัง PDF นะครับมีผู้ได้รับบาดเจ็บ2รายนะครับไม่มีผู้เสียชีวิตแต่อย่างใดนะครับเนื่องจากเป็นกองกำลังเจ้าถิ่น ชำนาญการสู้รบมากกว่านะครับตอนนี้ก็ประสบความสำเร็จ สามารถยึดฐานทัพของทหารพม่าเอาไว้ได้อีกหนึ่งแห่งนะครับในพื้นที่เมืองเยซาโกเขตภูมิภาค กองกำลัง PDF ยังสามารถยึดกระสุนปืนอาวุธปืนของท่านพม่าเอาไว้ได้จำนวนหนึ่งนะครับหลังจากที่ท่านพม่าได้ถอนกำลังออกจากพื้นที่ไป นะครับเรามาโลข่าวที่ 3 กันต่อนะครับมาโลสถานการณ์ในพื้นที่เมืองมงหยาเขตภูมิภาคสกายนะครับในที่กองกำลัง PDF ได้รับรายงานจากสายข่าวนะครับว่าจะมีท่านพม่าเสริมกองกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่ ช่วงบ่ายของวันนี้เมื่อเวลา 14 นาฬิกานะครับกองกำลัง PDF ได้จัดกองกำลังพล 50 นายนะครับได้ไปหลักซุ่มโจมตี ทหารพม่านะครับที่พยายาม เสริมกองกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่เมืองมงหยาเขตภูมิภาคสกาย เมื่อเวลา 14 นาฬิกานะครับทหารพม่าก็มาถึงนะครับทางเข้าเมืองมงหยาเขตภูมิภาคสกาย กองกำลัง PDF นะครับได้เปิดฉากยิงถล่มทันทีนะครับโจมตีด้วย RPG ปืนใหญ่นะครับอาวุธประจำกายอีกหลายชนิดนะครับได้เข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนัก ทางเข้าเมืองมงหยาเขตภูมิภาคสกาย ขณะเดียวกันท่านพม่านะครับก็เลยยิงตอบโต้กองกำลัง PDF เช่นกันนะครับทำให้มีการปะทะกันอย่างหนัก กำลัง PDF มีกำลังพลมากกว่านะครับเลยเข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนัก ทุกทิศทุกทางนะครับทางเข้าเมืองมงหยาเขตภูมิภาคสกาย กองกำลัง PDF นะครับยังได้วางกับดักระเบิดเอาไว้หลายจุดนะครับได้วางกับดักระเบิดเอาไว้ก่อนที่ท่านพม่านะครับจะเสริมกองกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่ ท่านพม่ามีกำลังพลน้อยกว่านะครับสู้กองกำลัง PDF ไม่ไหวนะครับเนื่องจากกองกำลัง PDF มีกำลังพลมากกว่า การปะทะกันอย่างหนักนะครับ 40 นาทีนะครับทางเข้าเมืองมงยาเขตภูมิภาคสกาย กำลัง PDF นะครับเนื่องจากเป็นกองกำลังเจ้าถิ่นชำนาญการสู้รบมากกว่านะครับได้ยิงปืนใหญ่ถล่มท่านพม่านะครับส่งผลให้ท่านพม่านั้นต้องถอนกำลังออกจากพื้นที่ไป และจะได้มีการปะทะกัน 20 นาทีนะครับทางเข้าเมืองมงยาเขตภูมิภาคสกายท่านพม่ามีกำลังพลน้อยกว่าไล่ถอนกำลังออกจากพื้นที่ไป หลังจากที่เสียงปืนสงบลงนะครับทางกองกำลัง PDF ไล่เข้ายึดพื้นที่นะครับไล่พบศพท่านพม่า ไล่เสียชีวิต2รายได้รับบาดเจ็บ3รายนะครับหลังจากที่มีการปะทะกันประมาณ 20 กว่านาที ทางฝั่งของกองกำลัง PDF นะครับมีผู้ได้รับบาดเจ็บ2รายเช่นกันนะครับแต่ก็ไม่มีผู้เสียชีวิตแต่อย่างใดนะครับเนื่องจากเป็นกองกำลังเจ้าถิ่น ชำนาญการสู้รบมากกว่านะครับวันนี้ก็สามารถสกัดท่านพม่า ทำให้ท่านพม่านั้นไม่สามารถที่จะเสริมกองกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่เมืองโมกยาเขตภูมิภาคสกายได้นะครับหลังจากที่ถูกกองกำลัง PDF หลักซุ่มโจมตีทางเข้าเมืองมงยาเขตภูมิภาคสกายท่านพม่าต้องถอนกำลังออกจากพื้นที่ไป ที่ผ่านมาก็มีการปะทะกันอย่างหนักนะครับกองกำลัง PDF และทหารพม่านะครับในพื้นที่เมืองมงยา เขตภูมิภาคสกายนะครับส่งผลให้ทหารพม่าได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก ทหารพม่าและมินอ่องหล่ายไม่พอใจนะครับพยายามจะเสริมกองกำลัง และขนเสบียงอาหารเข้ามาอย่างพื้นที่อย่างต่อเนื่องทำให้มีการปะทะกันเกิดขึ้นแทบทุกวัน นะครับเรามาดูข่าวต่อมานะครับมาดูสถานการณ์ในพื้นที่ของกองพลที่ 5 เมืองผาป่นนะครับวันนี้ ทางผู้นำสูงสุดของกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU นะครับก็ได้ออกมาแถลงการให้พี่น้องสื่อมวลชนนะครับได้รับรู้รับทราบนะครับถึงสถานการณ์ การสู้รบในพื้นที่เมืองผาปุ่น วันนี้นะครับทางกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU นะครับได้มีการปิดเส้นทางนะครับเข้ามาอย่างพื้นที่เมืองผาปุ่นนะครับป้องกันทหารพม่าอยากเสริมกองกำลังเข้ามาในพื้นที่ ทางกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU นะครับมีการปิดเส้นทางหลักเอาไว้นะครับในพื้นที่เมืองผาปุ่นนะครับป้องกันทหารพม่า แอบเสริมกองกำลังและขนเสบียงอาหารเข้ามาอย่างพื้นที่ ที่ผ่านมานะครับทหารพม่าได้พยายามทำทุกวิถีทางนะครับได้ปลอมตัวเป็นพี่น้องชาวบ้านนะครับพยายามขนเสบียงอาหารและกำลังพล เข้ามาอย่างพื้นที่เมืองผาปุ่นอย่างต่อเนื่องนะครับในพื้นที่ดูแลของกองพลที่ 5 วันนี้นะครับทางกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU นะครับได้ประกาศปิดถนนเข้ามาอย่างพื้นที่เมืองผาปุ่นนะครับซึ่งเป็นถนนหลักนะครับไม่สามารถที่จะเสริมกองกำลัง และขนเสบียงอาหารเข้ามาได้นะครับสำหรับทหารพม่านะครับสำหรับพี่น้องประชาชน คนทั่วไปนะครับหรือว่าพี่น้องชาวกะเหรี่ยงนะครับสามารถเข้ามาอย่างพื้นที่เส้นทางรองได้นะครับในพื้นที่เมืองผาปุ่น กองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU นะครับก็ได้มีการตั้งด่านสกัดตรวจค้น ยานพาหนะทุกคันนะครับที่เข้ามาอย่างพื้นที่ของกองพลที่ 5 เมืองผาปุ่นนะครับป้องกันทหารพม่าอยากเสริมกองกำลังและขนเสบียงอาหารเข้ามาอย่างพื้นที่ ที่ผ่านมาก็มีการปะทะกันเกิดขึ้นบ่อยครั้งนะครับในพื้นที่ของกองพลที่ 5 เมืองผาปุ่นนะครับทหารพม่า และกองกำลังพิทักษ์ชายแดนหรือว่า PGF นะครับได้ประสานงานร่วมกันเข้ามาโจมตีกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU นะครับแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ ที่ผ่านมาก็มีการปะทะกันเกิดขึ้นบ่อยครั้งในพื้นที่เมืองผาปุ่นนะครับแต่กองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU มีกำลังพลมากกว่านะครับสามารถขับไล่ทหารพม่าและกองกำลังพิทักษ์ชายแดนหรือว่า PGF ไล่ถอนกำลังออกจากพื้นที่ไป ทีนี้สถานการณ์ก็ค่อนข้างตึงเครียดนะครับในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงนะครับกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU กองกำลังปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง KNLA นะครับกองกำลังป้องกันแห่งชาติกะเหรี่ยง KNDO กองกำลัง PDF นะครับหรือว่ากองกำลังกอตูเลนะครับก็รักษาความปลอดภัยขั้นสูงสุดนะครับขณะที่กองทัพพม่าและกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU ก็ยังมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมฝากกดติดตามให้กำลังใจผมด้วยนะครับเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ